มาใครจะได้จกก่อนแปร เขียวเด้อโอ้ แดง
พี่น้องเอ้ยว้าว
โอ้ ยได้แดงอีหลีเห็นบ่
ลืมสีจากขวางกับมีบัน
จึ้งจึ้งเฮ้ย
เอาทำแม่
เอาลืมโจอีกสีแดงนะแม่
เขียว
โอ้ยเขียวอีหลี
โอ้ เอาไปไว้ใส่บัน
อืมอืมไม่ใส่กระช่างเถอะ เสียงไว้แล้ว
คือเสียงไปตาคอยจับบ่ได้แทเลียนโอ้
โอ้ ขอให้ได้แดง
โอ้
โอ้
เลี้ยงเอิมเสริม ต้องเรียนได้หนึ่งแล้วเด้อเขียวเอ้ยเขียวโอ้ เหลียงเอ้ยเหลียง
แดงมา โอ้ยเดียงเออ
เธออยู่ใส
เย้
เว้ย ขออีกสักลูกสิคะ มาสิลูกมาสิมาสิมาสิคนคักๆเหมือนกันทำไมยายแปะมาคน โอ้ย
เอ๊
เอาเฮ็ดหนังบัดห้องกักตื่นสิว้าว
โอ้ยบ่ได้
นั่น
โอ้ได้อีกแล้ว มือมัน
นั่น
ปาดคือหมันเถอะมือมัน
เออนั่น
เอาอีกแล้วโอ้สาม แดง
ว้าวว้าว
โอ้ยหนอ ยังเออเฮออยู่
มามาลูกมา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 ว้าว
โอ้ได้อีกแล้ว ปาด
วันนี้ดวงจะมาแล้วเหรอลูก
อีกแล้ว
อ้าอ้า อ้าอ้าดวงจะมาแล้วเหรอลูกอ้าโอ้ เอามันยังระบาดนี่
แดง
แดงเดียว
อ้าว ได้อีหลี
อีหยังวะ
อีกแล้วแดงแดง โอ้ยเดียงไม่ได้ บ่หมาน
เธออยู่ใส
ขอให้ได้สีแดง
เย้เอาโวแมน
เอากรรมการก็ได้เนาะก็เลยพาเราเปลี่ยนไปทั่วแล้วบัดนี้เรียนมา
ได้เหลือง แดงอยู่ใส่
โอ้
บ่เบ๋
บัดอย่างไรแล้วมันต้องเหลือแต่ของเจ้ากับของข่อยบัดนี่นั่น
โอ้ย อืมได้แต่เขียวของเพิ่นของเพิ่น
ว้าว ตึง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 
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
แดง
ตึงตึงตึง มันสิเกิดไปใส่ ข่อยนั่งน้ำเลยไอ้เรียนฮบนั่น
มีได้เสยวันนี้ไหม
เกิดไปใส่
อ้านมืออย่างมาหมานค่ะมันเนี่ย
นั่นโอ้
ได้อีกแล้วโอ้
ได้
แดง
เย้
อ้า แดง
โอ้ยถ้าได้จกอยู่เขียวค่ะ
เขียว อย่ามาหนีจ้ะ
จะมันแดงให้แดงค่ะ
อืม อืม
โอ้
มาได้ทีเธอ
เอาได้ขอสิดีก่อยก็ดีใจฮอนตัว
แดง
โอ้
ยังเออเฮอ
แดงก็มาแดงใส่ข่อยคักๆเนี่ย
ยายแปรเหลือไม่เยอะแล้วเย้
โอ้
โอ้ ตายแล้วบัดเนี่ย โอ้เขียวเออ
โอ้ โอ้ my god
โอ้ยแดง
เขียว เขียวหน่อยๆยังไม่ได้ไปจกได้เขียวอยู่
แดงไปใส่เบิดแดงไปใส่เบิด
อ้า
ม
วี
มันเนี่ย ได้ทีเดียว
อีกสองลูกจบเกมหรือเปล่า
แม่
อ้าวไม่จบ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 
สีแดงกูสายสีแดงข่อยไปใส่เบิด
เฮ้ยโอ้
ดวงข่อยบ่ดีเมื่ออย่างเจ้า
ยังว่าบ่หมัน
เขียวมาโอ้
ข่อยบ่ดีให้บ่ดีขาด
แดง
โอ้ยแดงดีเอาเอาไว้ใส่เธอให้ฉันแน่
เกิดขึ้นได้นะคะ
โอ้ยเออบ่ได้ สีแดงข่อยจะมาหายากแต่นอ
เขียว
แดง
เริ่มยากแล้วนะ
นี่ คือใส่วะเอาไว้ใส่วะ แดงอ่ะแดงอีหลี
อะไรก็เกิดขึ้นได้
แดงโอ้แดง
หายเจอค่ะยายแปรเหลือแค่สองลูก
แดงนี่ใส่นอแดงนี่ใส่นอ แดง โอ้ยได้แต่แต่ของเพิ่นได้แต่เขียวอืม
เขียวอยู่ใส แดงอยู่นี่
คนก่อนนะคนมันก่อนนะคนขักๆก่อนนะ โอ้ยเอาแต่เขียวเขามาแดงเจ้าของมาเอาจากเทียอุ้ยนายดิ
ถ้าข่อยก็ได้แดงเจ้าอยู่เรียนเอ้ย
อือ สีแดงไปใส่เบิด แดงโอ้แดงอีหลี ขอให้ได้แดงขอให้ได้ โอ้ยเนาะเลียนเลยมามือช่วยแท้เนาะเลียนเลย
ข่อยก็ได้แดง ข่อยก็ได้แดงเจ้าก็ได้เขียว
เออ มันเป็นนี่หยังวะมือเนี่ยมันช่วยแล้วย่างขาไถออกมา
เดี๋ยวมา โอ้ยข่อยว่าแล้ว
สีแดงอีกแล้ว อุ้ยเออ โอ้ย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 ว่าเหลียใจแท้เนาะบัดนี้สิได้แดงเจ้าของแบบแต่สีเพิ่นขึ้นมาอืม
โอ้ย
อืม อืม โอ้
โอ้ย
ยได้แล้วได้แล้วโอ้ยได้อีกเด้อลูกสองเด้อลูกสอง
เอ
ว้า
อ
ได้แล้วได้อีกบ่เนาะ
อย่ามาจบเกมเด้อ
โอ
อ้าว้
แล้วเอาไปใส่วะเราโยนมาทางนี้เหรอวะ มา
ได้แล้วอุ้ยสีแดง สีแดงสิเธอ
ตั้ม
เย้
ว้าได้อีกแล้ว
โอ้ โห
สีเขียวของเธอ
ป้าเจ๊เรียนได้แต่สีเขียว
แม่ นหมานแต่แต่สีแปร ยกมาได้ก็เอาแต่สีเขียวขึ้นมา
ใส่วะ
เย้
โอ
โอ้
ลูก้สุดท้ายจะเป็นของยายแปรหรือเปล่า
ใกล้แล้ว โอ้
มา
ว้า
ว้า
ว้าได้อีหลี
ยดำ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 เอาเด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 าดำรับรับรับ
ได้อีหลี
ไปลุ้นรางวัลกันเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่า เย็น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 ดี
ไข่หวานโอ้ไข่เค็มมาแล้วเลี้ยนดำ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 มาพัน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 มันหน่อยมันหน่อยมันหน่อยสิลงให้หน่อยลงให้หน่อยห้าร้อยจอด
มามาเย็นเย็นได้ได้ได้มันมันพันพันมาห้าร้อยมา มา หามา พันมา หามาพันมาหามา
ยี่สิบบาทค่ะ
เลี่ยน
มาจ้ายายเลี้ยนครั้งเดียวจอดเอาแบงค์ใหญ่ให้ได้นะมาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเธอเธอมีสองครั้งอยู่นะ ได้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 มันมันหาหา
ไปดำดำดำมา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 
หาร้อยห้าร้อยพันมาพันพันหา
รับตา รับตา รับตารับตา ว้าย บ่ได้จังบาท
ไม่ได้เจ้า
มายายแปรครั้งสุดท้ายเอาให้ได้จ้ามา
ได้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 พันมาพันมา ห้าร้อยก็มาพันมามามาพัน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 ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้าห้าห้า ไม่ได้ซ้ำแต่
ปาด
ไม่ได้ซ้ำ
หมุนสองคนสามเที่ยได้ยี่สิบบาท